มุมแดงช่างพัดครับ
หนึ่งมาเนี่ยครับ แล้วก็รุ่นเลดี้แล้วก็รุ่นโมเดิร์นนะครับเดี๋ยวเตรียมตัวส่งตัวแทนไปรับ
คู่นี้ชนะชิง1แพ้ชิง3ครับ
เอาละครับถึงคู่ดีกาแล้วครับชนะไปชิงหนึ่งแพ้ไปชิงสามครับในคู่นี้ครับ
track A ก็ช่างก๊อตส่วน track B ก็หนุ่ยเปิดครับ
ครับเดี๋ยวรู้เลยครับในคู่นี้ แล้วใครจะผ่านไปชิงอันดับหนึ่งในคู่นี้อันดับหนึ่งอันดับเอรู้ทันทีครับ มาลุ้นมาชมกันครับเอาละครับพร้อมทั้งคู่มายังไม่ ที่นั่งครับไม่มีปัญหาเรียบร้อยครับมาลงมายืนอันดับหนึ่งครับทางด้านวัดรังสิตครับ ที่ทำไปนะครับแล้วก็ในส่วนของเจ็ดอยู่8คัน4 JJ3 บล็อก2นะครับ
ครับ
ทั้ง8คันนะครับแจ็คเบอร์โม
อันนี้ก๊อกแรกครับก๊อกแรกเดี๋ยวมีก๊อกต่อไปครับ
ต่อสายทองนะครับ
ความจริงอยู่นะครับ
ครับ
เราให้โอกาสเขาไปให้เราเขาไปให้กับอีกคันหนึ่งเข้าไปชิงที่หนึ่งเพราะฉะนั้นขออนุญาตชิงอันดับหนึ่งก่อนและหลังจากชิงอันดับหนึ่งเสร็จแล้วผมได้เวลาให้เจ้าโมอีก5 นาทีครับผู้ชิงอันดับหนึ่งมาก่อนเลยครับ
คู่ชิงอันดับหนึ่งครับ ในรุ่นของ วัยรุ่น 4JJ3 ครับ แล้วก็เดี๋ยวไปต่อคู่ชิงที่3
คู่ชิงอันดับหนึ่งครับนาย 4JJ3 คอกซิ่งแดนสยามบล็อกหนึ่งครับน่าจะเป็นหมายเลข1202นะครับจะดีสี่มุมแดงแจ้งครับรังสิตครับ เจอกับ1214ครับโอ้โห6.9ลิตรเบอร์แบงค์ครับ
ก๊อตลังสิต
ชนะรับลำดับที่หนึ่งครับแพ้รับลำดับที่สองครับ
แม่ดี อีกหัวมุมหนึ่งก็ดีหลังทางด้าน
แท็ก B 6.9 ลิตรครับ
อีกหัวหนึ่งก็ดีทางด้าน การได้รับอันดับหนึ่งในรุ่นนี้ครับจากเอกก็การศึกครับจากปี 6.9 ลิตรบอลเลยครับ
เอาเลยครับตั้งใจแข้งหน้าครับ
ก๊อตลังสิตรับอันดับ1ครับ 6.9 ลิตรรับอันดับ2ครับ
โอ้โห หยุดเวลาครับท่านคนหยุดเวลาครับ เดี๋ยวถ้าผมปล่อยวิ่งไปแล้ว นะครับ ถือว่าคุณไม่ประสงค์จะมารับเบอร์นะครับแล้วก็ 4JJ3 บล็อก 2รับเบอร์รับเบอร์ด่วนเลยนะครับ
คู่ชิงที่3ครับ
ลำโพงกูก็เปิด เหนื่อย ไป จะรับนาทีที่3แล้ว โอ้น่าจะเป็นโอ้ น่าจะเป็นโอ้ ยืด โอ้ ยืด ยืดแล้วยืดเลยครับ ปั๊มติ๊กโดน